ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับหนูรามี่พรที่บนทองกองวันนี้เราก็จะมาส่อง TikTok เพื่อนนะคะสำหรับใครที่อยากส่องนะปะเดี๋ยวเราไปดูกันคนแรกก็คือบีเฟิร์สนั่นเองเพื่อนรักมากเลยนะคะ เพื่อนคนนี้ปะเดี๋ยวเราไป บีเฟิร์สกัน นี่นะคะบีเฟิร์ส ดาดาบีเฟิร์ส one two three go I'm นี่พิมพ์คำว่าบีเฟิร์สนะคะ จะเห็นหน้าแบบนี้นะโอ้ติดตาม14แล้ว อันนี้ก็ อะไรนะไปดู อันนี้ถ่ายกันอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนกดให้5
ทุกความสิ
อันนี้ก็จะเป็น อยากให้ดู TikTok มากเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ก็จะเป็น TikTok เพื่อนนะ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ มีเดี๋ยวจะพาไปดู TikTok เรา จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ P T เสียงอะไร โอ้ยอย่าง
ไม่ได้โต
ทุกคนเกิดอุบัติเหตุแล้วพี่เพชรโอ้ยโอ้ยใครดึงผมโอ้ย พี่ดึงผม ว่าใคร
ไอแซบโย
อย่าลืมไปกด ติดตามช่องไอแซบอยู่ด้วยนะคะ มีผู้ติดตามเยอะแล้ว ก็ไปกดติดตามได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ TikTok เรา ไปกดติดตามได้นะคะ นี่ก็คือ TikTok เราที่จะ ไม่เอา
ไม่ได้ทำอะไร
พี่ อย่าทำ
จึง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 
พี่ทำอะไรไม่รู้ นี่นะคะ ก็จะเป็น TikTok
ไปดูช่องผมครับไปดู TikTok ผม ถ้าไม่ดูแกตาย
เราจะนี่นะคะก็คือ TikTok เดี๋ยวเราจะพาไปดู TikTok พี่เรานะคะ
ดู
ตอนนี้พี่ใจร้อนมาก
ดู TikTok พี่ฉันสิ
แล้ว ยังไงนั่นแหละท่านผู้ชม
นี่นะคะ TikTok พี่เรา
กดเข้าไป
ก็คือเลยนะข้าวกันตอนเนี่ย
ไม่กดเข้าไปอันแรกใช่ไหม
กดอยู่ กด อยู่กดแล้วกดแล้ว
กดเข้าไป กินข้าวเอ้ยจาก40จาก43กลายเป็น44แล้ว
เดี๋ยวนะเท่ากับกดติดตามเหมือนเพื่อนหนูเลย เพื่อนหนูก็มีผู้ติดตามเท่านี้อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ
กดซะ
อย่าลืมไปกดติดตามให้พี่เราด้วยนะ
ไม่กดแกตาย
ทุกคนออกจาก TikTok นี่นะคะ
นี่ไง จะมา
กดไลค์พี่ฉันเลย กดเยอะๆกดทุกคลิป
นี่ก็จะเป็นแบบว่า
เร็วเลย กดสิ
ก่อนแล้วค่ะ
เร็ว
บอกให้ทุกคน โดนทำร้ายค่ะทุกคนโอ๊ย ก็ขอจบไกลไปแค่นี้นะคะถ้าลง TikTok ไม่ได้แค่ครึ่งเลยค่ะโดนโกจับลายเยอะมาก อันนี้ชื่อ
จบนะ
เอ้ย